ดวงชะตาชาวราศีเมษนะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตำแหน่งการเงินครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อยู่ในตำแหน่งโชคลาภด้วยนะครับทำให้ตำแหน่งการเงินเนี่ยแม้จะมีดาวเสาร์อยู่ในเจ้าเรือนก็ตามครับ มันส่งผลเรื่องหนึ่งครับ คือการเงินการทองนั้นเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มีเกณฑ์ใช้จ่ายออกอย่างต่อเนื่องพอสมควรเลยเนาะแต่ว่าโดยภาพรวมครับการเงินถือว่าดีอยู่นะ มาดูการงานกันครับ การงานมีโชคพอสมควรนะ ตำแหน่งการงานถือว่าอยู่ตำแหน่งโชคลาภนะครับ เป็นลักษณะหนึ่งที่เขาบอกว่าทำงานแล้วมีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ขณะเดียวกันครับมีดาวราหูในดาวเจ้าเรือนเช่นกันก็ส่งผลให้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานต่างๆเนี่ยมีลักษณะการที่ต้องเดินทางบ้าง หรือรับภาระจากผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนั่นเองเนาะทีนี้มาดูกันบ้างครับว่าตำแหน่งดาวศุกร์จะย้ายเข้าในช่วงวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยมันส่งผลให้การทำงานต่างๆเนี่ยมีทั้งข้อดีนะครับคือเรื่องการเงินเนี่ยมันกลับดีตามขึ้นมาด้วย ขณะเดียวกันครับก็มีข้อเสียบ้างนะคือเกี่ยวกับเรื่องกิจการงานต่างๆเนี่ยมีภาระรับผิดชอบมากขึ้นได้นั่นเองนะครับมาดูด้านความรักกันบ้างครับความรักของชาวราศีเมษเขาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะช่วงนี้ระวังบ้างนะการเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการประสานงานการสื่อสารต่างๆรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องการคุยด้านความรักนะครับกับคนรักคนใกล้ชิดนั่นเองเนาะอาจจะมีความเกี่ยวพันกันบ้างนะครับในเรื่องของการเงินการทองครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ให้ใส่ใจหน่อยนะเรื่องเงินทองครับซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องความรักของทั้งคู่เลยนะครับมาดูต่อมาครับภาพรวมเนี่ยเขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะเพียงแต่ว่าต้องระวังบ้างนะครับเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับรวมถึงการแพ้อากาศครับโรคเก่าๆกำเริบได้นะภูมิแพ้ปวดกระดูกปวดข้อโรคผิวหนังหรือเกี่ยวกับเรื่องการนอนไม่หลับนั่นเองนะครับแถมท้ายหน่อยนะครับอันนี้เป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่ศิลานะครับเหมาะกับคนเดินทางนะครับหรือใครที่อาจจะดวงตกนะครับมีความโชคร้ายนะครับช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีไม่งามเข้าตัวป้องกันสิ่งอัปมงคลเข้ามาเบียดเบียนเรานะครับให้เป็นของขวัญหรือใส่พกติดตัวไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีก็ได้นะครับสนใจนะครับดูตะกร้าข้างล่างได้เลยนะครับรวมถึงสร้อยมงคลต่างๆนะครับเสริมดวงชะตาในแต่ละวันนะครับสามารถเข้าไปเลือกดูในตะกร้าข้างล่างได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับจากผมอาจารย์เพิ่มพบกันใหม่เดือนหน้าเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสวัสดีครับ